ดีมากเลย
ก็
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
รอครับ
บรรยากาศนะ
รอครับรอคุณนะผู้ใด
มองเห็นกันอยู่
หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC
เหลือแค่
เนี่ยพอดีลืมฝาปิด FC นะฝาโท
เราก็เจอ
นะครับ
ครับตัวเมนก็ใส่
อุปสรรคใหญ่นะ
ไปเลยเดี๋ยว
เรียบร้อยนะจุดนี้นะฮะ
เอาแบบนี้พรุ่งนี้ก็มาใส่ให้มันอยู่ใกล้ FC นะ
สรุปพรุ่งนี้เราก็ต้องมาอีก
ข้างในก็เหมือนกันครับข้างในเหมือนกันแล้วก็ติด
เพราะว่าเราลืมซื้อสวิตช์มา
ข้างในเรียบร้อย
รถบล็อก
ไอเราลืม
แล้วอู้
ตู้ไฟแล้ว
ซื้อตัวฝาครอบมา
ยาวๆเลยนะฮะคลิปนี้
เดี๋ยวก็ย้ายเมนเข้ามาลงตู้นะฮะ FC นะ
หลอดเปิดติดเรียบร้อยแล้ว
ผมไปต่อตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก็
นะครับ ต่อสายตรงนี้ก่อนนะ FC
เรียบร้อยนะฮะ
ลืมได้ยังไง
นี่ก
เดี๋ยว็พรุ่งนี้ต้องได้กลับ
เพื่อความปลอดภัยนะผมให้เด็กๆแล้วก็
โอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้
เป็นครอบครัวที่ เราสำรวจเราเห็นความลำบากก็เลยช่วยเบื้องต้นก่อนนะ FC
หรือว่าเรายังไม่จำไฟเข้าบอกพี่บ่าว
จำแล้วจำเลยก็ได้
นะ
จำไม่ใช่เลย
เพราะว่าถ้าจำแล้วมันกลัวเด็กก็ไปดึงเล่นนะ
ไม่ถึง
ไม่ดึงบอก
จำเลย ได้ มันปลอดภัยกว่าตรงนู้นดี นะใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยกลับมาอีกทีนึงเนาะ
ใช่
กลับมาใส่ให้มันเรียบร้อยเนาะ
อันนี้สวิตช์นะสวิตช์ไฟ โอเค สวิตช์ไฟขึ้นไปปุ๊บ
นี่นะกล่องไฟกล่องควบคุมไฟก็อยู่ตรงนี้นะผู้ชม
นี่นะ
ก็เป็นนะตู้ไฟนะหรือว่า safety plug นะ
แล้วก็ต้น
ก็ต่อเรียบร้อยเหลือแค่จำไฟเข้านะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ต่อปลั๊กตรงนี้
นี่ ต้น ต้น
ปลั๊กแล้วก็หลอดไฟ
เมนให้อาเซง
ได้ไหม
จุดทัวร์แล้ว
ฮะ ได้ให้เขาคุณลุมนู่นสลุมนึงอ่ะหรือเปล่า
มันจะยืด
หาแล้วมันดึงให้มันอยู่อ่ะ
ดึงสายเมนบ่
มันย้ายมันดันเลยโยงมานี่
เนี่ยโยงมานี่บ่ มันจะ
ย้ายที่เลย
สายเมนจะเข้ามาตรงไหน
เออ
ดึงมานี่มันถึงหรือเปล่าต่อไปถึงหรือเปล่า
ถึง
เดี๋ยวเราจะดึงสายเมนเข้าตรงนี้นะท่านผู้ชม
นะ
ตัวเนี้ยมือบ้าน
นี่ทอดเฉพาะข้างในเนี่ย นะ
เวลาเข้าห้องน้ำเป็นยังไง
เฉพาะข้างใน
เฉพาะเส้นตู้เนี่ย
มองเห็นดีหรือเปล่าข้างนอกนะ
ใส่สองเส้นเลยพอ ยึดแค่มันได้เนี่ย เส้นเดียวไม่พอนะ
นะ FC ผมให้ดูนะเวลาคนเข้ามองเห็นใหม่เลย
กลัวมันไม่เข้ามาสองเส้นไง
ระเบิด
สองเส้นเลย มันต้องเอาอะไรมันดึงเอาอะไรมันดึงเอาสายไฟดึงหรือเปล่า มันมีตัวดึงหรือเปล่า เนี่ยดึงตีใส่อะไรอยู่
ดึงออก
มันมีได้ไง
รถอ้อนแล้วมันยืดให้ใส่
เอาสายใหญ่หน่อย
มีเศษเยอะๆอยู่
ท่าน หลอด นี่ ฝั่งนี้
ชัดเจนเลย
ยุงหลายขนาดเด้อ ใครจะเข้าห้องน้ำนะ ยุงกัด
อะไรนี่ อะไรของเรา
รีวิว
รีวิวเมีย
ทำอะไร ทำอะไร
เออ
ต้องหับเหรอ
ลืมฝาปิด FC สุดยอดเลย
ครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ทำไมมันตามมา ย้ายย้าย เดี๋ยวลองอันกรอกน้ำเขียวใส่ปากดูสิ จะรู้สึกตัวแล้ว
ว่าใส่
ผมไปหาดอกไม้จับ
มันเย็นอยู่ ลมวอยวอย
โอ้ ตูดมันถึงดินดีเนาะ ถ้าเกิดเปขาดนี่น่าจะไม่เจ็บนะ
อย่าไปนะสอง
ต่อสายนะ
เดี๋ยวเจาะก่อน
เดี๋ยวถอดอินเวอร์ก่อน ถอดดามอินเวอร์ก่อน
เจาะก่อน
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันจะยิงกัน
มันจะเกิดเหตุการณ์
เดี๋ยว
นี่ครับ FC นี่นะครับ
สายปั๊มน่ะ วางไว้จะดีนะ สายปั๊มน้ำน่ะ ดูรอยต่อซะก่อน
ถือว่าเราไปแล้วมันไหม้
แล้วจะไปดูหัวเสียบปลั๊กมัน
มันจะต้มหัวยาย
มันปั๊มมันดึงไฟเยอะนะ ถือว่าปลั๊กตาได้ไหม้หมด
นี่คือตัวนี้ดีกว่า
เอาอันไหน
พรุ่งนี้ต้องซื้อใหม่อีกแหละ ซื้อปลั๊กมาเสียบให้เขาใหม่
เอาแบบไหน
เนาะพี่บ่าว
หอมเขียวมีนะ
เราต้องซื้อสายมาเสียบปลั๊กให้
เดี๋ยวเราซื้อสายเท้า ตัวนี้มาไหม
เบเกอร์ เบเกอร์
เออ ตัวนี้ตัวนี้
แล้วก็ไฟห้องน้ำ
เออ
มันไม่จบหรอกวันนี้
เออ มันจบก็ไปเลย
ใช่ ตัวนี้มันเกี่ยวไป
หอมเขียว
ชั่วคราวเลยนะ จำชั่วคราวก่อน
เอาลึกเลยลูกพี่
ไม่ ตรงนี้ไง ตัวของผมนี่ มันมีฝาปิดไง เอา เพราะว่า
มันก็จำตัวแค่
ตรงนี้ค่อยมาใส่ฝาปิดมัน ใช้ได้ก่อน
อืม
นี่ครับ FC โอเค ชั่วคราว FC ชั่วคราวนะ เดี๋ยวบอกว่า โอ๊ย ทำได้ ทำอย่างนั้น ชั่วคราวครับผม เดี๋ยวผมจะไปถอดสายเมนก่อนครับผม ย้ายเมนก่อน ถอดมิเตอร์ก่อน ได้ เอามาได้ เอ้ย เอามาได้
วินาทีสำคัญ
เอามาได้มาลุงตัวนึงเลย ฮะ เอาจอดเลย เดี๋ยวจะย้ายเมนเนี่ย ย้ายเมนสายเนี่ย
ปกติสายเมนมันเข้าตรงเสานั้นเนาะ
ครับ ใช่
ใช่
เราจะย้ายเข้ามาฝั่งนี้
เราจะมาฝั่งนี้ ตกใกล้ตู้เรา
เพราะว่ากล้องควบคุมมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วที่สำคัญคือ
เสร็จยัง
ต้องตัดไฟก่อนเนาะ
เอ๊ะ
ต้องมาถอด
เสร็จยัง
ก่อน มา ผมถือกล้องให้ก็ได้
เอานะ เอาบันไดเอิร์ธ
บันไดไหม
ผมเป็นแอดมินให้พี่บ่าวก่อนนะ FC
สิ่งสำคัญคือต้องถอดไฟก่อนเนาะ
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่ถอดไฟเนี่ยมันอันตรายเนาะ
อันตรายสูงมาก
อันตรายมากเลย ต้องถอดไฟออกก่อนนะท่านผู้ชม
ถูกหลังหรือเปล่า
มัน
น่าจะเป็น
เนี่ยบนนะ
ตัวเหล็กตัวบนอะ
เหล็กตัวบนหรือเปล่า
เหล็กตัวบน
นะครับ ตัวหม้อก่อนนะทุกคน เพราะว่าไฟมันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับพวกเรานะ
เช็ค พี่บ่าวก็เช็คไฟนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวถอดตรงนี้เสร็จดูฝั่งนู้นนะ ไฟยังมาป่ะ <laughs> เผื่อปิดหม้อ
นี่พี่บ่าว
โอ้โห พี่บ่าวทำแบบช้ำ อุ้ย ผมถ่ายตรงไหนเนี่ย
โอ้ พี่บ่าวชำนาญมากเลย
ลืมหันกล้องให้พี่บ่าวเลย
ใช่ ผมสักวัน
เหมือนทำงานไฟตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะ
เออ เปิดมาทำงานไฟเลย
เหรอ
วินาทีสำคัญครับ ย้ายสายเมน
ไฟออกมาเลยหรือเปล่า
โอเค ไป
ย้าย ตอนนี้
สบายใจขึ้น เราไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ต้องระแวง
ไฟยังมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คก่อน
ใช่ ใช่หลังนี้เปล่า ดู
ไม่รู้อะ
เอาดิ เอาดูไฟดิ นี่ เอารถนี้ รถนี้นี่
ไฟมาไหมครับ
เอารถนี้ รถด้านหน้ามานี่ก่อน เกะกะ เอารถได้ก่อน
เกะกะเฉยเลย
ครับผม เดี๋ยวโดนรถนะ โดนลายนะ มีไฟเปล่า โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็
ขยับ
ย้ายไฟ ย้ายเมนครับ คลิปหน้าเจอกันครับ รอ สวัสดีครับ